พระครูบาบุญชุ่มฝากเมตตาจากถ้ำลึก เห็นนิมิตธรรม คนเป็นล้านป่วยโรคปอด ชี้ห้วงเวลาจะพ้นภัย จากสถานการณ์โรคปอดอักเสบชนิดรุนแรงที่เกิดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ชาวไทยกำลังต่อสู้อย่างสุดกำลัง ซึ่งข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที เปิดเผยว่ามีผู้ป่วยสะสมทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย มีผู้เสียชีวิต หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน ในจำนวนนี้มีผู้รักษาหายแล้ว สามแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราย โดยสหรัฐอเมริกายังคงครองอันดับหนึ่งของโลกที่มียอดผู้ป่วยสะสมพุ่งไปถึง ห้าแสนสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย รองลงมาก็คือสเปนที่มียอดผู้ป่วยสะสมที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ราย อันดับสามเป็นอิตาลีอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย อันดับสี่เป็นฝรั่งเศสที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเก้า ราย อันดับที่ห้าตกเป็นของเยอรมันที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย อันดับที่หกเป็นจีนที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ราย อันดับเจ็ดเป็นสหราชอาณาจักรที่มีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ราย อันดับที่แปดเป็นอิหร่านที่ตัวเลข เจ็ดหมื่นยี่สิบเก้า ราย อันดับที่เก้าเป็นตุรกีที่ สี่หมื่นเจ็ดพันยี่สิบเก้า ราย และอันดับสิบเป็นเบลเยียมที่ สองหมื่นแปดพันสิบแปด คน ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที เกี่ยวกับเรื่องนี้เพจ เฟซบุ๊ก พระครูสมุนทีเทพ จิรวุฒโน วัดหนองปึง จังหวัดเชียงใหม่ ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความในวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ความว่า ธรรมะจากถ้ำ พระครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร ปีธรรม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนหกมน ไทยใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทย ถ้ำเมืองเกต วันที่ เจ็ด เดือนสี่ ปี สองพันยี่สิบ ข้อเมตตา พระครูบาพ่อศีลธรรมบุญชุ่ม ญาณสังวโร ขอเมตตาถึงคณะศรัทธา ลูกศิษย์ทั้งหลาย ได้รู้ เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม อยู่ดีมีสุข ปฏิบัติธรรม ภาวนาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจอันใด ปฏิบัติสายกลาง มีสติอยู่ทุกขณะ ได้เขียนธรรมะออกมาเผยแพร่ แก่สาธุชนทั้งหลาย ให้ปฏิบัติรู้ถึงนิพพาน เราภาวนาได้เห็นนิมิตหลายสิ่ง เป็นธรรมะสอนใจทุกอย่าง อันว่าสัตว์ นก หนู ไก่ป่า นกยูงมาอยู่ด้วย กาดำก็มาเยอะ เขามาอยู่รอกินเป็นหมู่หมู่ อยู่กับสัตว์ป่า ได้เห็นธรรมะหลายอย่างอันว่า เวลาล่วงเลยไปไวมาก วันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็จะครบหนึ่งปี ครบที่พระครูบาพ่อเข้าปฏิบัติในถ้ำ อันว่าปีนี้เป็นปีคนทั้งหลายในโลกนี้ เป็นโรคเกี่ยวกับโรคปอด ปอดเน่า ปอดเจ็บ ตายเยอะมาก ตายเป็นแสนเป็นล้านในโลก น่าเวทนาสงสารคนและสัตว์ทั้งหลาย อีกห้าปีอายุของเรา พระครูบาพ่อจะถึงหกสิบปีแล้ว เรามีใจสงสารคนในโลกนี้เป็นที่สุด เราแผ่เมตตา ภาวนาทุกวัน อธิษฐานให้พ้นโรคร้ายนี้ให้หายไวๆ เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ขอเมตตาคณะศรัทธา ลูกศิษย์ทั้งหลาย ให้มีสติ มีธรรมะอยู่ตลอด ให้พากันมีน้ำใจดี และเคารพนับถือ พระรัตนตรัย พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ให้เว้นจากการทำบาป อกุศล ให้ทำสิ่งที่ดีมีกุศลไว้เยอะๆ ทำใจให้ขาวใสบริสุทธิ์ ให้พากันไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตา พากันให้ทาน รักษาศีล ภาวนา อีกไม่นานก็จะพ้นโรคภัยอันใหญ่หลวงนี้ เมืองเราหมายถึงเมืองที่รัฐฉานพม่า นี้ยังดีอยู่ คนไม่เป็นโรคร้ายตายเยอะ เหมือนเมืองอื่นๆ น่าสงสารคนทั้งหลายในโลก เป็นที่สุด ขอให้มีสติอยู่ทุกเมื่อ ที่พึ่งคนเราไม่มีอะไร นอกจากธรรมะของพระพุทธเจ้า อย่ากลัวความตายจนเกินไป เมื่อถึงเวลาก็จะต้องตายกันอยู่ทุกคน ถ้าเราได้ทำบุญกันไว้เยอะ ตายก็ไปสวรรค์ถึงนิพพานเป็นที่สุด อันว่าในโลกนี้เป็นที่น่ากลัวยิ่ง เป็นไปตามพุทธทำนาย หากเลยครึ่งพุทธกาล อันว่าคนและสัตว์ทั้งหลาย จะมีภัยเกิดขึ้นในโลกนี้ อดข้าวตาย เป็นโรคภัยตาย ฆ่าฟันกันตาย ก็จะเกิดขึ้น ก็เพราะว่าคนทั้งหลาย ไม่มีศีลธรรม ไม่มีใจเมตตากรุณาต่อกัน อีกอย่างคนทั้งหลายชอบทำลาย ธรรมชาติ น้ำ ดิน หินผา ป่าไม้ จุดไฟเผาทำลายป่ากันเยอะ ธรรมชาติเสียหายมาก เลยเกิดภัยต่างๆแก่คนและสัตว์ทั้งหลาย ในโลกนี้ ขอเมตตาเพียงแค่นี้ พระครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร แปลโดยพระครูสมุนทีเทพ วัดหนองปึง จังหวัดเชียงใหม่